สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับสวัสดีครับนักลงทุนครับ ภาพรวมของ CRC นะครับในไตรมาสที่2ต้องบอกว่าเรามองลบมากขึ้นนะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยเรามองกำไรปกติอยู่แค่ประมาณ 1,800 นะครับโตช้าลงกว่าที่เราเคยคาดหมายเอาไว้นะครับบริเวณ 2,000 ล้านนะครับโดยอันเนี้ยจะต่ำกว่า Bloomberg Consensus คาดด้วยในเลเวลประมาณใกล้เคียงกันนะครับเหตุผลหลักๆที่มันดูโตช้าลงก็คือเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของการเร่งขยายสาขานะครับของไทยวัสดุแล้วก็ตัว Go Wholesale นะครับในไตรมาสที่2เนี่ยเขามีการขยายไทยวัสดุ4แห่งนะครับ Go Wholesale 2แห่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ค่าใช้จ่าย SG&A เนี่ยยังปรับตัวเพิ่มมากขึ้นกลับมาปรับตัวเพิ่มมากขึ้นในไตรมาสนี้นะครับแล้วก็เป็น overhang ที่สำคัญนะครับทำให้ภาพการเติบโตเนี่ยช้าลงนะครับโดยโตเหลือแค่ประมาณ 4% year on year นะครับจากไตรมาส1นะครับที่โตประมาณ 14% year on year แล้วก็ Q on Q เนี่ยจะ drop ตัวลงประมาณ 29% นะครับ โมเมนตัมอันนี้เนี่ยถามว่ามันจะดึงไปอยู่ในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเรามีมุมมองที่conservative มากขึ้นนะครับเหตุผลหลักๆก็คือเราคิดว่าอาจจะยังไปต่อในช่วงของครึ่งหลังนะครับเพราะว่าตามแผนของเขาแล้วเนี่ยในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยเขามีแผนที่จะเปิด Go Wholesale อีกประมาณ5แห่งนะครับ ตัวไทยวัสดุอีก4แห่งแล้วก็ Go Mall ซึ่งเป็น คล้ายๆกับ Big C ในเวียดนามเนี่ยอีก3แห่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ขาของ SG&A เราคิดว่าอาจจะลงมาได้ช้าลงช้ากว่าคาดนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ย ถ้ามองในแง่ของตัว Core Asset ที่เคยcontribute ในแง่ของกำไรในช่วงที่ผ่านมาอย่างตัวส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมนะครับต้องบอกว่า ในช่วงของปลาย Q1 ก็มีการขายเงินลงทุนในตัว Gucci นะครับประเทศไทยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรามองว่าภาพของครึ่งหลัง ตัวช่วยก็ลดลงนะครับทำให้เรามองว่าการเติบโตในปีนี้อาจจะดูแผ่วลงนะครับเหลือแค่ประมาณ 8% นะครับจากปีก่อนหน้าที่โตประมาณ 18 นะครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยเองเนี่ยเขาจะโตประมาณ 19% ก็ทำให้เรามอง ในระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นมีโอกาสเกิด overhang นะครับจากประเด็นทั้งงบ quarter 2ที่ชะลอแล้วก็ภาพของปี 24 ที่โตช้าลงแนะนำจะเป็นในลักษณะของ Wait and See Catalyst หลักๆของตัวหุ้นตัวนี้คืออะไรคือต้องรอให้ขาของรายได้กลับมานะครับขาของรายได้เนี่ยณวันนี้ Same Store Sale เขายังติดลบอยู่ในเลเวลใกล้เคียงของ quarter 2ก็คือ 1-3% เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของระยะสั้น CRC อาจจะดู ช้ากว่าคนอื่นนิดหนึ่งนะครับ top pick ในกลุ่มนี้ยังคงมองเหมือนเดิมเราคงชอบตัว CPALL แล้วก็ตัว CPAXT นะครับมากที่สุดในกลุ่มจากธีมในเรื่องของตัว Digital Wallet แล้วก็ในแง่ของตัวแนวโน้มงบ Quarter 2ที่ยังคงเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ
ครับอ่ะไหนๆคุณนัทก็มาละช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยแอปตีมูฮะคุณนัท
ครับ
เราประเมินผลกระทบยังไงบ้างครับสำหรับตัว
ครับ
CRC ตัวนี้
จริงๆผลกระทบในช่วงสั้นๆอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับคุณอาทิตย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยตีมูเพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับ เรามองว่าเป็น competition โดยตรงกับออนไลน์ก่อนนะครับหนีไม่พ้นก็ต้องเป็นพวก Lazada กับ Shopee นะครับ ขณะที่อันที่2 CRC เขาพยายามฉีกตัวเองโดยการอะไรเขาเน้นในแง่ของตัวแฟชั่นที่เป็นแบรนด์เพราะฉะนั้นเนี่ย target group อาจจะยังเป็นคนละกลุ่มอยู่แต่ต้องไปติดตามต่อก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคว่า จะเปลี่ยนแปลงไป concern ในเรื่องของตัวด้วยภาวะกำลังซื้อไม่ดีอาจจะไปมองในกลุ่มที่เป็นไม่ต้องเน้นแบรนด์มากนักนะครับอันนี้อาจจะมีผลกระทบบ้างในฝั่งของตัวระยะยาวที่อาจจะต้องติดตามดูต่อว่าภาพของการแข่งขันด้านราคาเนี่ยมันจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับในช่วงสั้นๆ 1-3 1-2 ปีนี้เนี่ย Impact ในแง่ของตัวประมาณการจากแอป Temu เราคิดว่าอาจจะยังมีไม่เยอะครับ
ก็มองเป็นแค่ในเชิงของ sentiment ก่อนถูกไหมฮะ
ถูกต้องใช่แล้วครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณนัทมากๆ CRC Wait and See นะยังไม่เอานะเพราะว่างบยังไม่ดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายยังพุ่งสูงอยู่จากการเปิดสาขาใหม่ทั้งในเรื่องของไทยวัสดุ
ใช่ครับ
Go Wholesale หรือจะมี เขาเรียกคอนเซปต์ที่คล้าย
โกมอ
Go Mall นะที่เวียดนามนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณนัทมากๆครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ